สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมใหม่อย่าง Bleach มันน่าจะชื่อ BleachEternalSoul นะไอ Bleach เทพนิรันดร์อะไรเนี่ย ที่เพิ่งเปิดใหม่วันนี้ตอน 9 โมงนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่ 6 นะ ผมเล่นตอนเกมมันเปิดเลยตอน 9 โมงกว่าๆตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ 6 แล้วก็ตอนนี้เราจัดไปอยู่ที่ VIP 6 เกือบ 7 แล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปเปิดตัวไม่ได้อะไร แพ็คที่ผมเติมไปนะ ก็จะไอ้พวกเนี้ยพวกเติมเอา เขาเรียกอะไรเรียกเป็นทองแล้วกันนะ พวกเติมเอาทองอ่ะผมไม่ได้เติม ผมจะเติมเป็นแพ็คอันนี้นี่ รายเดือน1แพ็คเอาแบบหรูนะรายเดือน1แพ็คแล้วก็มีแพ็คเติบโต1แพ็ค แล้วก็จะเป็นสิทธิ์อันเนี้ยสิทธิ์รายเดือน1แพ็คแล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเป็น เรียกเป็น Royal Pass แล้วกันนะเป็น Royal Pass อีก1แพ็คนะผมเติมไปทั้งหมดประมาณ4แพ็ค นี่เราถ้าเติมไอ้ Royal Pass อันเนี้ยเราก็จะได้โยรุอิจิระดับ SSR มา 1 ตัวเลยทันที ซึ่งจะทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่า ต้นเกมอะเนาะตัว SSR มันก็จะเก่งกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาไว้ผ่านด่านก่อน แล้วก็จะเป็นเบียคุยะ เวลาเราเติมแพ็คไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็น3แพ็คแพ็คละ33 บาทอะไรเงี้ยมันจะได้เบียคุยะนะ เวลาเราเติมเสร็จปุ๊บเราก็มากดที่ไอ้เติมครั้งแรกแล้วเราก็กดรับนะ เบียคุยะไม่ใช่ว่าเราเติมเสร็จปุ๊บมันจะได้เบียคุยะเลย เติมเสร็จปุ๊บเราต้องไปกดรับเบียคุยะด้วยนะ เดี๋ยวคนบางคนจะบอกว่าเติมแล้วทำไมไม่เห็นได้เบียคุยะนะมันต้องกดรับก่อนนะ มาวันนี้เราจะไป ถลุง ไม่ใช่ถลุงสิ ไปเปิดตัวไปสุ่มตัวละครกัน เดี๋ยวผมขอซื้อแพ็คพวกนี้ก่อนนี่ VIP 280 280 ทองได้ 10 อัน เดี๋ยวอันอื่นที่ไม่ใช่เดี๋ยวผมค่อยวนกลับมาทีหลังแล้วกันนะ โอ้ทำไมตัวหนังสือมันเล็กกระ จึงเรื่องแค่เนี้ย มันจะอ่านยังไงออกเนี่ย โอ้ย นี่นะถ้าใคร ถ้าทีมงานดูนะ ฝากไปบอกเขาหน่อยนะว่าแก้หน่อยนะ ส่วนนี้นะ เล็กกระจึงหนึ่งนะ อ่านไม่ออกเลย ไอ้พวกนี้ อ๋ออันนี้เป็น VIP 8 ไม่ได้ละ อันนี้ VIP 7 VIP 7 อันนี้ของสิทธิ VIP 7ทำไมมันให้กดซื้อได้อะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวละครก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะแนะนำนะว่าตัวไหนควรมีตัวไหน ถือว่าตัวที่ควรมีนะที่ผมเห็นจากในกลุ่มนะที่เขาบอกไม่ว่าจะเป็น tier list หรืออะไรก็แล้วแต่นะ สำหรับ ตัวละครที่เขาบอกว่าเก่งนะ เก่งสำหรับตอนนี้นะสำหรับเป็น meta สำหรับตอนนี้ที่เซิร์ฟเปิดใหม่ก็จะมีนี่นะ เป็นโทเซนคานาเมะ ตีธรรมดาจะเป็นสร้างความเสียหายเดี่ยวทำให้เป้าหมาย สร้างความเสียหายเดี่ยวแล้วทำให้เป้าหมายติดเลือดไหลต่อเนื่อง2รอบนะ สถานะเลือดไหลก็คือเมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบจะได้รับ damage มันจะโยงไปกับพลังโจมตีของเรานะ ถ้าเราตีแรงมันก็จะได้โดน damage แรงนะ ส่วน ulti นะครับ ซูซูมูชิ แบบที่2เบนิฮิโฮ เบนิฮิโค อ่านยากจัง สร้างความเสียหายแถวหลัง สร้างความเสียหายแถวหลัง แล้วก็ทำให้ติดเลือดไหลต่อเนื่อง2รอบ สถานะเลือดไหลก็เหมือนที่อ่านไปข้างต้นนะ หลังจากปลุกตื่นอาวุธแล้วเพิ่ม damage จำนวนมากและลด DEF ของเป้าหมายลง ก็จะเป็น skill ulti นะ ส่วนอันนี้จะเป็น passive เพิ่มพลังโจมตีของตัวเองเฉยๆส่วนอันสุดท้ายนี่ passive หลัก เมื่อโทเซนอยู่ในสนามแถวหลัง ของเราจะได้เพิ่มพลังโจมตี ขึ้นหลังโทเซนคาเมสปล่อย Fury Attack เป้าหมายโจมตีลดอัตรา ลด เดี๋ยวนะ เป้าหมายโจมตีลดอัตราลด damage 10% ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเซิร์ฟนอกมาเนาะ เราเพิ่งมาเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียว นี่จะเป็นอย่างนี้ ตัวที่เขาบอกว่าดีนะ มันไว้เจาะแนวหลังนะสำหรับตัวนี้ ต่อไปที่เขาบอกว่าดีก็จะเป็นนี่ ซุยฟง skill ธรรมดาก็คือสร้างความเสียหายเดี่ยว ใส่ศัตรู อันนี้มันไม่ได้บอกแถวหน้าแถวหลังนะ น่าจะเป็นแถวหน้านะ เท่ากับ 6% ของ HP สูงสุดของตัวเอง ของตัวนั้นแปลว่ายิ่งตีใส่แท้งยิ่งแรงนะตัวนี้ ส่วน ulti สร้างความเสียหายแถวหลัง หลังปล่อย skill ซุยฟงมีโอกาส 30% โจมตีเป้าหมายเดี่ยว โจมตีเดี่ยวสังหารต่อเนื่อง2รอบ หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะ เพิ่ม damage จำนวนมากและอัตราทำงานของโจมตีเดี่ยวสังหาร หลังโจมตีเดี่ยวสังหาร เพิ่ม damage คีของตัวเอง ก็อ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่นะสำหรับ skill บังไคจาคุโฮไลโคเบนนี่นะ เป็น skill ยิง missile นะ1นัด นี่ก็ถือว่าเป็น skill แรงนะอันนี้ผมว่า skill เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทเซนหรือว่าเป็นซุยฟงนะจะเป็นตัวเจาะแนวหลังทั้งคู่นะ ส่วน passive อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกัน ส่วนอันนี้จะเป็นโฮมงกะ เมื่อซุยฟงโจมตีทั่วไปและ combo เพิ่มโฮมงกะ1ชั้นให้กับเป้าหมาย ถ้าติด2ชั้น ถ้าเป้าหมายติดไอ้ passive อันเนี้ย2ขั้นขึ้นไปนะ จะตายทันทีนะ นี่ได้มีผลโฮมงกะ2ขั้นหรือสูงกว่าจะตายทันที แต่ว่าเลือดต้องต่ำกว่าสัดส่วนจำนวนหนึ่งของมันนะ มันถึงจะตายนี่นะ ถือว่านี่นะดี ต่อไปนี่จะเป็นคุโรซึจิมายุรินะสำหรับตัวนี้เขาก็บอกว่าดี มาดู skill กัน โจมตีธรรมดา จะเป็นเขาเรียกอะไรชิไข่นะตรงฉีกระชากอาจิโซงิจิโซนี่นะ สร้างความเสียหายเดี่ยวมีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายติดอัมพาตต่อเนื่อง1รอบอัมพาตก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ก็เหมือนกับ stun นะมันคือ stun ตีธรรมดามีโอกาส 30% ที่จะติด stun ก็ถือว่าดีเลยแหละ ส่วนต่อไปจะเป็น ulti นะบังไคคอนจิโซอาจิโซงิจิโซ ชื่อมันจะอ่านยากเลย อ่านแล้วงงว่ะ มายุริจะเรียกบังไคตัวเองออกมาสร้างความเสียหายศัตรูทั้งหมดนะ แล้วก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายติดพิษต่อเนื่อง2รอบ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะ หลังจากปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage จำนวนมาก และทำให้เป้าหมายติดสถานะอัมพาต มีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะอัมพาต ก็คือมันปล่อย ulti เสร็จปุ๊บ มีโอกาสทำให้เป้าหมายทั้งทีมอะ stun ได้นะ แต่ว่ามันก็คงจะโอกาสน้อยเนาะที่จะ stun ได้ทั้งทีมนะ เมื่อสิ้นสุดรอบได้รับ damage ที่เกี่ยวข้องกับ HP ที่สูญเสียไป ยิ่งเลือดเหลือน้อยยิ่งโดนแรงนะสำหรับอันนี้ ส่วนต่อไปจะเป็น passive อันนี้จะเป็นเพิ่ม HP ของตัวเองนะ นี่ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกึ่งๆตัวแท้งนี่มันจะเป็นโล่เป็นตัวแท้งมากกว่านะ ต่อไปจะเป็น passive หลักนะ ตัวเองมีภูมิคุ้มกันติดพิษเมื่อ HP ของมายุริเท่ากับ0 damage เหรอ เท่ากับ0 damage ที่เหลือทั้งหมดจะไร้ผลฟื้นฟู HP แต่ละการต่อสู้ อ๋อ อันนี้คือเมื่อตายตัวมันเองจะไม่ติดพิษนะ แล้วก็เมื่อตายจะคืนชีพได้1ครั้ง ฟื้นฟู 10% เกิดใหม่ก็คือจะมีเลือดแค่ 10% นะ แต่ว่ามันก็สามารถเขาเรียกอะไร รักษาได้นะสำหรับใครที่มีตัวฮิวอะไรนะ มันก็จะเด้งได้ ถือว่าเป็นตัวดีเลยนะ ตายแล้วเกิดใหม่ได้เนี่ย ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ก็อย่างว่าเนาะ เนี่ยตัวโกงก็มี3ตัวนี้นะที่เขาบอกนะ แล้วต่อไปก็จะมีนี่ตัวน่าจะเป็นมันชื่ออะไร ยาจิรุอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้เขาก็บอกว่าดีเหมือนกันนะ skill ธรรมดา ยาจิรุจะสร้างความเสียหายเดี่ยว มีโอกาส 90% สุ่มศัตรูผู้หญิงของฝั่งตรงข้ามติดใบต่อเนื่อง1รอบนะสถานะใบก็คือไม่สามารถใช้ ulti ได้นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ตีแล้วมีโอกาส 90% แต่ว่าศัตรูต้องเป็นฝ่ายหญิงนะ ถึงจะได้ เอาไว้แบบตัดฮิวนะสำหรับตัวละครฮิวส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายหญิงอยู่แล้วตัวละครฮิว ต่อไปจะเป็น ulti นะ ระเบิดพลังกดดันวิญญาณ ยาจิรุจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด โอ้ยลิ้นพันกันหมดละ ลบล้าง buff 2อันของฝ่ายศัตรูสร้างความเสียหายศัตรูทั้งหมดแล้วก็ลบล้าง buff ด้วยนะ ของฝ่ายศัตรูทุกตัว หากฝ่ายศัตรูเป็นผู้หญิงจำนวนการลบล้างจะทวีคูณ โอ้ถ้าเป็นตัวละครเป็นผู้หญิงจะลบล้างเยอะกว่าเดิมอีกแค่ตัวนี้ เอามาไว้เล่นกับตัวฝั่งผู้หญิงนี่โดยเฉพาะเลยนะ หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะจะเพิ่ม damage แล้วก็ลบล้างสถานะที่ทำให้แถวหลังฝ่ายพันธมิตรไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติ เวลาฝั่งตัวละครแถวหลังเรา อย่างสมมติติดอัมพาตของมายุริอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่จะล้างได้นะสำหรับยาจิรุอันนี้ ถือว่าโอเคนะ เป็นออกแนวป่วนป่วนหน่อยนะ สร้าง damage ออกป่วนๆหน่อย ส่วนต่อไปจะเป็น passive ทั่วไปก็คือจะเพิ่มเลือดของตัวเองนะ 7% อันนี้ ส่วน passive หลักหัวหน้าสมาคมยมทูตสตรี เมื่อ ยาจิรุอยู่ในสนามเพิ่ม Attack เพศหญิงฝ่ายเรา เมื่อเพศหญิงฝ่ายเราโจมตีทั่วไปมีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายติดสถานะใบ้ต่อเนื่อง1รอบ ตัวนี้มันไว้เล่นกับทีมผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนี่หว่า <laughs> เอ้ย ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ น้องน่ารักดีตัวนี้ สำหรับยาจิรุนะ เป็นรองหัวหน้าหน่วย ก็ สำหรับวันนี้มันก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ส่วนเบียคุยะก็คือเติมแล้วถึงจะได้นะ ตัวนี้ แล้วส่วน รันเงคุ login วันที่2จะได้สำหรับตัวนี้ ส่วนอันนี้มันชื่ออะไรนะ อิโนเอะอันนี้เราก็จะได้อยู่แล้วนะ เพราะไอตอนเริ่มเกมมันจะสุ่มตัวแรกให้เราอยู่แล้ว ส่วน คุโรสกิอิจิโกะตัวนี้มันก็ได้อยู่แล้วนะตอนแรก ก็จะมีนี่นะ 3-4 ตัวที่ปลดไว้ วันนี้ที่เราสุ่มเราอยากได้ เอาจากที่อ่าน skill นะ ผมอยากได้มายูริ อยากได้ชุยฟง อยากได้ไอ้4ตัวที่มันพูดที่ผมพูดมาเมื่อกี้ เอามาสัก2ใน4หรือ3ใน4ก็ได้ ยังต่ำขอ1ใน4ก็ยังดีนะ มา น่าจะพูดเยอะละ แล้วเรามาสุ่มบ้าง วันนี้60 กว่า อาจจะสัก 70-80 เรือจาก100แล้วกันนะ มาดูกันจะได้อะไรบ้าง จัดไปที่10โลแรก เขาบอก10โลแรกมันจะได้นะ ได้ตัวได้เรนจิเหรอ ได้ตัวมาอยู่แล้วนะ เขาบอกเอ้ยได้500กว่าเพชร เฮ้ยถือว่าดีอยู่นะ เรนจิเอามาทำไมเนาะ โอ้ซันเกสึ20เศษเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย จัดไปอีก อันนี้ได้เพชรมา5 6 7ได้มา700เลยนะ ถือว่าคุ้มอยู่แล้วก็ได้เศษซันเกสึมาอีก20จัดต่อไปอีก10โล จัดไปจัดไป ปรับน้ำยา โอ้โห ยาจิรุ เอ้ย อันนี้ได้มา2เศษ โชจิโร่ อันนี้น่าจะเป็นตัวเกลือนะ ซันเงสึรอบนี้ได้แค่2เศษเอง เฮ้ยแต่เมื่อกี้20เศษผมว่ามันน่าจะเยอะเวอร์ไปหน่อย มาจัดมาอีกจัดมาอีก ยูมิจิกะ SR ตัวนี้ต้นๆก็มา เฮ้ย ได้อีก20เศษแล้วอ่ะ ดูดิ ถือว่าโอเคอยู่นะ ถึงตัวละครจะไม่ได้แต่ว่าได้เศษตัวระดับ UR มา42แล้วอ่ะ จัดไป อัญเชิญได้อะไร กันจู ตัวเกลือนะ อันนี้ได้5ยาจิรุ จัดไปอีก จัดไปยาวๆ ครับ โอ้ ซ้ำก็ได้อยู่นะ เอาไปไว้เล่นผ่านด่าน ปั๊บ ได้มาอีก3เศษเป็น50แล้วขาดอีก105 เอ้ย ขาดอีก100จัดไปอีก อัญเชิญได้ ชุยฟง อย่างน้อยก็ได้1ในตัวที่เราอยากได้แล้วนะ สำหรับชุย ซุย มันอ่านว่าซุยสิ มันซอโซ่เนาะ ซุยฟง แล้วก็ได้อันนี้มาอีก3 ได้เศษ เศษตัวแดงมา1เฮ้ย อันนี้หมดแล้วอ่ะ เหลือ5เดี๋ยวนะ ผมขอกดตรงนี้ก่อน รับรางวัลฟรีก่อน ฟรี ฟรี เหลือ5โล10ครั้งใช้2เอ้ยอันนี้มันกด อ๋อนี่มันต้องกดแลกเปลี่ยนนี่ว่ะมันต้องใช้ 2,000 กว่าๆในการสุ่มอันนี้ลด50เหรอ เดี๋ยวนะ1โลต่อการใช้ ทำไมอันนี้มันไม่มีส่วนลดบ้างอ่ะเดี๋ยวผมขอซื้อจากแพ็คอันนี้ก่อนแล้วกันนะ อันไหนที่มันมีให้เราซื้อเราจะซื้อนะนี่ ก่อนที่ทองมันจะหมดนะ ทองหมดเดี๋ยวไม่มีให้เล่นนะ10อันนี้เอาไปแล้วอันนี้มีอันนี้แล้วกันพันได้5อันก็โอเคอยู่ ส่วนอันนี้มัน VIP 8ใช่ไหมมันซื้อไม่ได้ VIP ไม่ถึง เดี๋ยวผมไป มา เดี๋ยวผมอันนี้เรามี10เราจะสุ่มนี้ก่อนแล้วกันมาอีกหน่อยได้ไหมไม่ขึ้นแปลว่าไม่ได้ สกันจุยแกเอาตัวอย่าซ้ำดิ เอาตัวอย่าซ้ำดิเดี๋ยวมันน่าจะไปปลดภาพอะไรได้สักอย่างนะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มทีละอันนี้ก่อนแล้วกันผมจะสุ่มให้จนกว่ามันจะเขาเรียกอะไรหมดโปรโมชั่นพิเศษมันนะ อ่ะได้ครั้งเดียวเหรอโอ้นึกว่าจะได้เยอะมางั้นจัดอันนี้ต่อเลยแล้วกัน มี10,000กว่าจัดไป อย่าหยองอย่าไปหยอง นะ <laughs> ดูมิจิไก่อะ เอ้ยตัวอื่นมีเยอะแยะป่ะเนี่ย ป้าบป้าบป้าบนั่นแหละซังเงสึโอ้โหนิดเดียวเองจัดไปอีก ได้อะไรบ้าง อิสเนะ โอ้ได้20เศษเลย โอเคฮานาทาโร่ ยาจิรุ1เศษตอนนี้เหลืออะไรแล้วเหลือ 6,000 น่าจะพอก่อนนะเรา ผมขอเก็บทองเอ้ยผมขอเก็บเพชรไปไว้ซื้อพวก VIP ไปอัพ เบียวคุยะนะวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคอยู่มันได้ SSR มา2ตัวนะแล้วก็ที่เหลือเป็น UR ธรรมดาแล้วก็ได้เศษของ ซันเงสึมาค่อนข้างเยอะอยู่80กว่าๆเลยนะถือว่าโอเคอยู่นะ ก็เกลือกลางๆแล้วกันนะถือว่าไม่เกลือมากนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเป็นรีวิวตัวละครแล้วกันนะ สำหรับตัว SSR เรามี4ตัวนะอันนี้จากการเติมครั้งแรกอันนี้จากRoyal Pass แล้วก็จากสุ่ม2ตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่น่าเกลียดอะไรมากนะเนี่ยแล้วมันจะมีระดับ UR พวกนี้จะหายากค่อนข้างยากหน่อยนะเดี๋ยวจะมาไว้ทำเป็นคลิปทีหลังแล้วกันวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครดูถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดซับให้ช่องผมด้วยนะสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ